ปุ้มมาทานอาหารกลางวันกับรักทุกวัน บางครั้งก็ไปทานอาหารเย็นด้วยกันบ่อยๆ ทุกคนในบริษัทต่างซุบซิบนินทากันว่ารักกับนลินน่าจะมีปัญหากัน พี่รักคะ บัวขอลาพักร้อนนะคะ
บัวจะไปเที่ยวไหนคะ
ไม่ได้ไปไหนค่ะ อยากนอนพักแบบไม่ต้องทำอะไรสักสองสามวัน
มีปัญหาอะไรให้พี่ช่วยไหมคะ
นลินตาแดงและร้องไห้ แต่ไม่ยอมพูดอะไร
บัว บัวเป็นอะไร
นลินไม่พูดอะไรและเดินออกจากห้องรักไป รักพูดกับตัวเอง
บัว พี่ขอโทษนะ พ่อครับ รักจะลาพักร้อน ฝากพ่อดูแลบริษัทให้หน่อยนะครับ
อ้าว พี่รักไม่ไปทำงานเหรอคะ
พี่เห็นบัวลาพักร้อน พี่ก็เลยอยากลาพักบ้าง
แล้วแบบนี้คุณปุ้มก็ไม่มีคนทานข้าวกลางวันข้าวเย็นด้วยสิคะ
เออ จริงด้วยสิ งั้นเดี๋ยวพี่ขอโทรบอกปุ้มก่อนนะ
นลินหน้าเจือนลงทันที ฮัลโหล รัก สวัสดีค่ะ อ้าว คุณบัว รักให้คุณบัวมาทำงานถึงที่คอนโดอีกเหรอคะเนี่ย เอ๊ะ ใส่ชุดนอน แสดงว่าเพิ่งตื่นสิคะ วันนี้บัวลาพักร้อนค่ะ คุณปุ้มมาแต่เช้าเลยนะคะ จะคุยงานกับพี่รักที่คอนโดนี้เหรอคะ เอ๊ะ ยังไงกันเนี่ย รักโทรนัดปุ้มให้มาหาค่ะ แล้วคุณบัวลาพักร้อนแล้วทำไมมาอยู่ที่ห้องรักคะ คุณปุ้มน่าจะทราบว่าพี่รักกับบัวเป็นคู่หมั้นกัน อ้าว ยังไงกันคะ รักบอกปุ้มว่ารักอกหัก คู่หมั้นไม่ยอมแต่งงานด้วย ปุ้มก็เลยจะมาช่วยดามหัวใจให้รัก ป้านีกำลังหาฤกษ์แต่งงานอยู่ค่ะ บัวต้องขอตัวนะคะ เดี๋ยวบัวไปตามพี่รักให้ค่ะ รักได้ยินสองสาวคุยกันสักพักรักจึงเดินออกมา ปุ้มเดินมากอดรักแบบฝรั่ง รัก ไม่เจอกันสองวันคิดถึงปุ้มไหมคะ นลินแอบเบ้ปากทำท่าจะอาเจียน
บัว บัวเป็นอะไรคะ ไม่สบายหรือเปล่า จะอาเจียนเหรอ
ตกลงที่ป้านีหาฤกษ์แต่งงานเพราะอาเจียนหรือเปล่าคะ นลินโกรธมาก กำลังจะเดินหนี แต่ปุ้มเรียกไว้ เดี๋ยวก่อนค่ะคุณบัว อยู่คุยกันให้รู้เรื่องก่อน รักจะแต่งงานกับคุณบัวจริงๆเหรอคะ ไหนรักบอกกับปุ้มว่าคุณบัวไม่ยอมแต่งงาน ตกลงคุณบัวจะยังไงกับรักคะ ปุ้มจะได้ทำตัวถูก
บัวไม่ยอมแต่งงานกับรักจริงๆ
อ้าว คุณบัวบอกปุ้มว่าป้านีกำลังหาฤกษ์แต่งงาน ตกลงรักจะเอายังไงกับปุ้ม ไหนบอกว่าเลิกกับแฟนอกหัก ตกลงยังไงกันรัก นลินไม่รู้จะทำหน้ายังไงเพราะโกหกปุ้มเพื่อจะให้ปุ้มไม่มายุ่งกับรัก นลินคิดในใจ เอาวะ มาถึงขนาดนี้แล้ว จะไม่ยอมให้ใครมาแย่งพี่รักไปจากบัวเด็ดขาด นลินจึงเดินไปเกาะแขนรัก ทำท่าอ้อนรักเหมือนอย่างที่ปุ้มทำบ้าง เพื่อเอาคืนปุ้ม ก็ตอนนั้นบัวงอนพี่รัก บัวก็พูดไปแบบนั้น อีกอย่างตอนนี้เรากำลังจะมีลูกด้วยกันแล้ว จะไม่แต่งงานกันได้ยังไงคะ ปุ้มคิดในใจ ช่างเหมาะสมกับไอ้รักมาก จะเล่นละครแกล้งต่อหรือพอแค่นี้ดีนะ ต่ออีกสักหน่อยแล้วกัน ปุ้มไม่ยอมนะรัก รักมองบัวแล้วหันมามองปุ้มอย่างทำอะไรไม่ถูก ต้องขอโทษคุณปุ้มด้วยนะคะ ที่พี่รักทำให้คุณปุ้มเข้าใจผิด ยังไงพี่รักก็แต่งงานกับใครไม่ได้ทั้งนั้นนอกจากบัวคนเดียวค่ะ ก็คุณบัวไม่รักรักนี่คะ ใครบอกคุณปุ้มคะ จะไม่รักได้ยังไงคะ นี่บัวกำลังจะมีลูกกับพี่รักนะคะ ปุ้มคิดในใจ เฉลยเลยแล้วกัน ถ้ามากกว่านี้เดี๋ยวจะไปกันใหญ่ เอ๊ะ ถ้าดีกันแล้ว ปุ้มก็ต้องกลับแล้วใช่ไหมรัก คุณบัวรักไม่เคยรักใครเลยนอกจากคุณบัวนะคะ ปุ้มจะเล่าให้ฟัง นลินหงุดหงิดแบบไม่รู้สาเหตุและรีบเดินออกจากห้องไป เนี่ยเหรอนลินน้องสาวของรัก สวยแบบนี้ปุ้มไม่ไว้ใจแล้วนะ
ปุ้ม บัวไม่ยอมแต่งงานกับรัก บัวกลัวจะเหมือนนายดา บัวเลยกลัวการแต่งงาน อีกอย่างรักก็ไม่รู้ว่าบัวรักรักหรือเปล่า ปุ้มช่วยรักทีสิ
โอเค ได้ ปุ้มจะช่วยรักเต็มที่เลย ที่ร้านอาหาร รักเห็นไหมคุณบัวตามมาดูรักกับปุ้ม แถมพาตุ๊ซี่มาแอ๊บแมนหลอกให้รักหึงอีก แบบนี้ปุ้มไม่ต้องเล่นละครแล้วมั้ง พี่รักกับคุณปุ้มรวมหัวกันหลอกบัวเหรอคะ
ก็บัวดื้อ แล้ววันนี้บัวก็แกล้งหลอกปุ้มเรื่องท้องเหมือนกัน สรุปแล้วหายกันนะคะ หรือถ้าไม่อยากหลอกปุ้ม บัวก็ท้องจริงๆกับพี่เลยดีไหมคะ
บัวหน้าแดงและเดินหนีเข้าห้องไป คุณบัวน่าจะยังโกรธปุ้มอยู่ ปุ้มกลับก่อนดีกว่า
รักขอโทษนะที่ดึงปุ้มเข้ามา ทำให้ปุ้มต้องลำบากไปด้วย
ไม่เป็นไรเพื่อนกัน รักก็เคยช่วยปุ้มต้องหลายเรื่อง ปุ้มกลับก่อนนะ รีบปรับความเข้าใจกับคุณบัวซะนะ
บัว บัว พี่เข้าไปนะคะ พี่ขอโทษนะคะ ที่ให้ปุ้มมาหลอกบัว พี่อยากรู้ว่าบัวคิดยังไงกับพี่ ตกลงบัวรักพี่ใช่ไหมคะ
นลินหน้าแดงไม่ตอบ แต่กลับหอมแก้มรักไปหนึ่งฟอด
ทำกับพี่แบบนี้ได้ยังไง พี่ไม่กลับห้องแล้วนะคะ นายดาครับ รักขอแต่งงานกับบัวนะครับ
พี่รักกลับห้องไปก่อนค่ะ ไว้แต่งงานกันก่อนนะคะ
งั้นพี่โทรบอกแม่ให้หาฤกษ์แต่งงานเลยนะคะ
รักหอมแก้มนลินก่อนจะเดินออกจากห้องไป นลินยิ้มอย่างมีความสุข งานแต่งงานแหม พอฉันบอกว่าถ้าแกไม่เอาพี่รักฉันขอหน่อยเดียว แกรีบชิงแต่งงานเลยนะ กลัวฉันแย่งหรือยังไงฮะ ไหนบอกพี่ชายแล้วยังไงมาเป็นสามีแล้วแก นลินขึ้นเวทีเล่าความรักระหว่างรักและนลินให้แขกที่มาในงานฟัง พี่รักเป็นลูกชายเพื่อนแม่ แม่รักพี่รักมาก พี่รักมาอยู่กับแม่บัวตั้งแต่เด็ก แม่ฝากให้พี่รักดูแลบัว พี่รักดูแลบัวมาตลอด เป็นเหมือนพ่อ เหมือนพี่ เป็นทุกอย่างให้บัว บัวขอบคุณพี่รักที่พี่รักรักบัวค่ะ
นายดาฝากหัวใจไว้ที่รัก รักขอบคุณนายดาที่มอบหัวใจดวงนี้ให้รัก รักจะดูแลอย่างดีครับ